ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็มานั่งกินทุเรียนพอดีฝนตกเนาะฝนตกอยู่ข้างนอกเราก็มานั่งกินทุเรียน <laughs> พอดีทุเรียนมันกำลังสุกกินตอนนี้แหละมันอร่อย อืม อื้อหือ อื้อหือ ไม่มีอะไรทำ ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำ แต่ทุเรียนมันสุก ตัวนี้จะเป็นชะนี มันไม่ใช่ชะนีไข่ถ้าชะนีไข่เนื้อมันจะออกสีส้มออกมันจะเหลืองกว่านี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นชะนีธรรมดา อืม เหลืออีกสามภู <laughs> เดี๋ยว ไว้รีวิวพรุ่งนี้ดีกว่าว่ะ <laughs> อิ่มพอดีซื้อไก่ เค เอฟ ซี มากิน สำหรับใครที่กินทุเรียนเนาะ ก็อย่าไปกินแอลกอฮอล์ อย่าไปกินน้ำอัดลม เพราะมันจะดันขึ้น ทำให้เราย่อยไม่ได้แล้วทีนี้ความดันโลหิตมันก็สูงอืมช็อกได้ แนะนำเลย อย่ากินเหล้า อย่ากินเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ ถ้ากินทุเรียนนะ save save ตัวเองด้วย อ่า น้ำอัดลมก็ไม่ควรกินนะอืม โอเคบ๊ายบาย